ปวดหูคนจะดูซีรีส์เกาหลีน่ารำคาญ
CLiPtec BME 615 หูฟัง Type C In Ear Earphone C Tone ฝังชิป DAC ในตัว Driver Dynamic 10 มิลลิเมตรให้เสียงเบสที่หนักหน่วงพร้อมเสียงทรงพลังคุณภาพสูง ปุ่มควบคุมระดับเสียง controller ช่วยให้ผู้ใช้รับสายและวางสายได้สะดวก และควบคุมการเล่นเพลงหรือวิดีโอความสะดวกสบายและน้ำหนักเบา ขั้วต่อ Type C ชิปความละเอียดสูงจะแปลงเสียงความละเอียดมาตรฐาน ให้เป็นเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของเสียงที่ไม่สูญเสียคุณภาพที่เหนือกว่า เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เฉพาะ Type C เท่านั้น มีให้เลือกซื้อแล้วถึง 3 สีครับ สีขาว ขาว rose gold ดำน้ำเงิน มั่นใจได้กับหูฟัง CLiPtec